มาเดี๋ยวเราจะไปดูเขากำลังจะปั๊มน้ำเอาน้ำไปใส่ทุเรียนอยู่เดี๋ยวเดินไปดูกัน แน่ เนื่องจาก ที่สระที่เราไปถ่ายต้นทุเรียนตะกี้นี่ มันหมด น้ำมันหมดเพราะเขาสูบน้ำหมดเขาเลยต้องสูบจากคลองนี่คลองนี้เป็นคลองใหญ่ คลองใหญ่ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ ไปเดี๋ยวนายสูบน้ำอยู่ไหนครับสวัสดีครับ สูบจากนี้ไปเลยนะ
ดูแต่ชัดเจนครับ
นี่ก็
อย่าถ่ายตรงนู้นเลย
ปลูกลงต้นทุเรียนเหมือนกัน ต้นทุเรียนเหมือนกัน
ครับ
อ๋อจะสูบจากนี้ไปนู่นเลยเหรอ
ก็ผมสวนที่สวนผม5 โลที่สวนนู้นสวนแม่ยายก็
5 โลเลยฮะ
ดูแต่เครื่องผมอยู่เงี้ยดึงไปนู่นเลย5 โล
โอ้โห
แต่ว่าตรงนี้กับผมก็เอาตรงนี้ครับปลูกผสมผสานไปมีหลายอย่าง
ใช่
ทุเรียนด้วยกล้วยด้วย
เนี่ยต้นทุเรียนนี่กี่ปีนี่เนี่ยต้นนี้
ปีเดียวครับ
ปีเดียวโอ้ยปีเดียวต้นใหญ่นะ
ปีเดียวแต่มันก็ไม่เสมอครับท่าน
อืม
ต้นนี้ก็เล็กหน่อยมันก็เล็กหน่อยมันก็แต่สภาพดินแต่มันก็
อ๋อ
ค่อยๆฟื้นฟูรัดไปเรื่อยๆแต่มันโตไม่เท่ากันครับท่าน
อืม ใช่
อันนี้เนี่ยงามงามแต่ดูต้นนี้ครับปลูกพร้อมกันมันก็
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่
แต่ว่า
ทุเรียนนี้
ปลูกพร้อมกัน
ทุเรียนนี้ก็ต้องการน้ำเยอะเนาะ
ใช่ครับใช่ต้องแบบว่าต้องการน้ำแต่ก็ต้องการน้ำบ่อยๆครับ
ใช่ อ๋อ
แต่ไม่ต้องการน้ำเยอะเหมือน
อันนี้ส่วนยมพีใช่ไหม
ครับสวนของแม่ยายครับ
นี่ตรงนี้ ของแม่ยาย
ของแม่ แม่สาว
ไม่สาว
<laughs> เดี๋ยวมี2 ไร่นะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็มีอยู่ พ่อตาแบ่งไว้คนละ20 ไร่กับเกือบ20 ไร่ก็
อ๋อ
ลำไยก็ต้องดึงน้ำตรงนี้ไป
อ๋อ
แพงครับค่าไฟแพงครับ
ใหญ่ โอ้ เราไม่ใช่ระบบแบบ ไอ้โซลาร์เซลล์อ่ะ
ผมใช้ตอนนี้ผม
มันหรือไม่ถึงแรงไม่ถึง
ไม่ถึงครับ มันผมใช้ตอนนี้ผมใช้ หน้าฝนผมจะไม่ดันน้ำผมจะเปิดแบบเปิดเป็นร่อง
อ๋อ
เป็นคลองเปิดลงสระเลย
เออ คล้ายๆแถวภาคเหนือนะภาคเหนือเขาจะทำแบบคล้ายๆลองเดินแล้วเปิดให้มันเดินไปละไปเอง
ครับแล้วถ้าน้ำล้นก็ล้นให้ล้นออกอีกทางหนึ่งอย่างนั้นครับ
เออ เออ
ถ้าเราไม่ต้องเสียเวลาไปสูบน้ำ
เออ
ค่าเปลืองค่าไฟด้วยครับ
แต่ กล้วยนี่ถึงเวลาเราตัดให้เขาใช่ไหม
ครับนี่ครับเนี่ยแล้วถ้าเราห่อเราก็ได้ราคานะครับ ห่อก็ได้ราคาแต่ว่า
มาคันคาวไม่กิน คันคาวจะไม่กิน
สีสวยครับสีสวยแล้วก็คาวไม่กินครับ
เออ ใช่ใช่ใช่
สีมันสีครับสีมันจะสวยครับ
เออเออใช่
สีจะใสสวยแล้วก็มันจะ
ใสสวย
ต้องตัดพอดีเขาด้วยครับตัดพอดีเขา
ที่เขาต้องการ
ที่เขาต้องการครับใหญ่เกินไปก็ไม่ได้ครับ
ใหญ่มากก็ไม่ได้อ๋อนี่ก็รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับรุ่นก็รุ่นเดียวกัน
เออนี่นะ มันเราแต่ ความเจริญเติบโตไม่เท่ากัน
โตของครับของพื้นที่
ของพื้นที่ของดิน
อันนี้เป็นกรดหน่อย
เออ
เป็นด่างหน่อย
เป็นดังหน่อยอ๋อ
เราก็ต้องมา ใช้จุลินทรีย์ใช้อินทรีย์ผสม
อ๋อ
อินทรีย์เพื่อช่วย
ใช่ อ้าวโยมพี่ไปตะกี้ไปไหนตรงนี้อ่ะ
เนี่ยครับ เนี่ยถ้ามันตรงนี้ตรงนั้นจะมีไฟ
เอาเหรอ
จะลุกว่ามันมีสายไฟกระโยงเยงเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวพระโดนไฟดูด <laughs> เดี๋ยวพระโดนไฟดูด
เนี่ยเดี๋ยวพระมาครับ
เออเดี๋ยวเดินมาดูโยมพี่ปั๊ม
พระมาดูอยู่
เอาน้ำในสระนี่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
พระเพิ่งไปดู ต้นทุเรียนตะเกียนน้ำหมดเลยโอ้ยโอ้ มีนี่ด้วยนี่มีสะพานด้วยอันนี้เขาทำกันเองใช่ไหมสะพานนี่
มี ทำกันเองครับทำกันเอง
อ๋อ
ที่ตรงดันน้ำเนี่ยลงสระ
นี่สะพานนี้นะ
ครับ
อ๋อนี่ ปั๊มเอง
ครับดันจากนี่ไปลงสระ ไปพักบ่อไว้
โอ้
ไม่งั้นขาดได้ที่ไหนน้ำ
อ๋อที
อัน่นี้ไปกับรถได้เลยดันไปนี่ไปรถนู่นเลยก็ได้เลย
อ๋อ
ต้องเอางั้นเนี่ย
กี่กิโลเนี่ยจากถึงนั่นเนี่ย
ประมาณโลนึงครับ
โลหนึ่งจากบ้านจากบ้านไปถึงสวนยมพีนี่
ครับผม ใช่ใช่ ประมาณโลนึงพอดี ประมาณนั้นเลย
นี่นะเขาต้องใช้ปั๊มแบบพวกนี้เลยนะ
ครับต้องใช้ปั๊มแบบ
ปั๊มพวกนี้
นี่เลย
จากคลองนี่เป็นคลองใหญ่
ของใหญ่ครับหล่อเลี้ยงคนทั้งอำเภอทั้งอำเภอ
นี่คลองใหญ่ คลองใหญ่ นี่นะแถบนี้คลองใหญ่ ดูด ตอนนี้เขากำลังทำเขื่อนอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงโน้นเขื่อน นี่
น้ำขุ่นเนี่ยข้างบน
มาดู อันนี้ไอ้ตรงนี้ที่ของใครเนี่ย
ของเสียละครับ
อ๋อ อุ้ยนี่ มาดูนะ นี่จะมีตัวปั๊มน้ำแบบนี้เลยท่อ ปั๊มน้ำเพื่อไปลดลำไยและทุเรียนที่เขาทำเกษตรกันนะทำเกษตร แต่ ที่ส่วนที่บานยม บานที่พระไปครั้งแรกอ่ะ ไม่ต้องเพราะยมพอเขาขุดสระไว้ ขุดสระ แล้วสระนี้ไม่แห้ง มันจะไม่แห้งแต่ทีนี้ มันอยู่เนินสูงที่พระ ต้นทุเรียนเนี่ยสวนทุเรียนมันอยู่เนินสูง อยู่เนินสูงปุ๊บ มัน น้ำมันไม่สามารถที่ผุดจากดินมาได้ไม่สามารถที่ผุดดินจากดินมาได้เราต้องสูบไปกักไว้คล้ายๆแทงน้ำปูน แต่ถ้าฝนตกมันก็เก็บได้ แต่ถ้าเราเป็นที่ต่ำ เราขุดปุ๊บมันจะมีน้ำผุดจากดินมา ต่ำกว่า ของนะถ้าสูงกว่าตรงนั้นมันสูงเนินสูง นี่ฮะ อันนี้ก็ส่วนลำไยส่วนลำไยนี่จะท่อน้ำแบบนี้เลยนะพวกนี้นะโอ้เยอะมากเลย เพื่อดูด เพราะถ้าน้ำขึ้นมาโอ้ย สุดยอด เต็มนี่เลยนะน้ำขึ้นนะน้ำแรงนะ เรียบร้อยแล้วโยมพี่
ร้อยนะครับ
เอ้เวลา นาฝนนี้ ตรงนี้ น้ำเต็มไหม
ท่วมครับท่วม
แล้วเครื่องอ่ะ
เดินไปยกขึ้นไปข้างบนนู่น
อ๋อเราเตรียมยกไปก่อน
ครับ
อ๋อ
ทุกปีแต่ปีนี้ยังไม่ท่วมปีนี้ยังครับ
ทุกปี ถ้ามีเขื่อนตรงนี้มันคงไม่เป็นไรมั้งที่เขาทำเขื่อนเนี่ย
ไม่น่าแต่ก็น่าจะท่วมเหมือนเดิมอยู่
น่าจะท่วมเหมือนกันนะ
ครับพอเขาเปิดปีเรียนมันก็ท่วมแล้ว
อ๋อ นี่สวนยมพีเขาอยู่นู่นนะ อยู่ ตรงที่สวนทุเรียนน่ะ นี่มาปั๊มน้ำตะกี้นั่งอยู่เห็นยมพี่เขาขับรถมาดูมาปั๊มน้ำไปที่นั้นเนื่องจาก น้ำที่เรากักไว้เนี่ย มันหมดพอดี โอ้นี่ครับปั๊มกันเยอะ นี่เขาผสมผสานเขาปลูกกล้วยด้วยกล้วยไข่นี่จะมีราคามีคนมาเอา แล้วเนี่ยแก้วมังกร ลูกกำลังดีเลยออกลูกตรงนี้ นี่ลูกกำลัง ดี เนื่องจากมีนี้ด้วยเนี่ย มีกล้วยไข่ นี่เนี่ยกล้วยไข่เขาต้องห่อไว้ เดี๋ยวไม่เห็นเขาต้องห่อไว้แบบนี้กล้วยไข่นะ เพราะป้องกันพวกคันขาว เนี่ยตอนเช้ามาคันขาวบินมาเจอมันแสบ เนี่ยต้นทุเรียน ที่โยมเขาอะปลูก มันต้นไม่เท่าเทียมกันเพราะเนื่องจากมีกรดที่ดิน ที่เราลงปุ๋ยลงอะไรมัน ดินไม่เหมือนกัน ก็คลิปนี้มาดู กันแค่นี้นะที่ปั๊มน้ำที่สถานที่ที่เขาปั๊มน้ำเอาน้ำไปรดต้นทุเรียนไปกักไว้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ขอเจริญพร